มีเพิ่มเสียงจาก tiktok มาในรแกรมคัดขั้นทำไงครับเริ่มเลยมหติว่าอันนี้อันนี้เพลงมาคัั้ใช่ไหมคะเราจะเปลี่ยนไปใส่เพลงใน tiktok ค่ะใส่เพลงใน tiktok เราก็เลือกเข้าโปรแกรมตัวนี้ค่ะแล้วก็เราก็เลือก tiktok เพลงใน tiktok ค่ะเราก็เลือกเพลงที่เราดัาเรียกเป็นรายการโปรดไว้ค่ะเราจะใส่เพลงนี้ค่ ปึ๊บัซเราจะเพลงนี้ใช่ไหมคะบตรงนี้มก็จะเปลี่ยนจะเปลี่นเปลี่ยนเปลียนเปลีนเปลี้นเ่ยนเพลงนี่ยนเปลี่อนเลนเมี่อนเพลียนเปลี่ยนเปลี่เปลี่นเปลี่ยนเราก่ดีลี่อนกปี่ยนเมลีนเลี่เปลียนเปี่ยนเปล่เลีเลียนเป่ยปลี่ยเนเะีเีเพลงอเีนเียนเนีนี่เ่นเี่่ค่ะครับเีเเปนน